สวัสดีค่ะ เมย์จากช่อง May's World ค่ะ วันนี้เมย์จะมาสาธิตการทำเสื้อเกาะอกยางยืดตัวนี้นะคะ ใส่สบายก็ทำง่ายมากเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
เมตัดผ้าขนาด สามสิบสามคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซน แล้วก็พับครึ่งค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นสันทบนะ เป็นด้านที่พับครึ่ง เมย์ก็จะเอาด้านถูกนะคะ ชนกัน เอาด้านถูกของตัวผ้าค่ะ ชนกันแบบนี้ แล้วก็เย็บติดกัน เย็บเส้นตรงติดกันลงมาเลยค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะไปรีดแบบตะเข็บค่ะ ตอนนี้ผ้าเราก็จะแบบเป็นวงกลมละ รีดแบบตะเข็บให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เมย์จะมาพับช่องสำหรับใส่ยางยืดค่ะ เมย์พับลงมา สี่ เซน ตรงนี้นะพับลงมาก่อน สี่ เซน พับเข้าไป หนึ่ง เซน อันนี้ก็พับเข้าไป หนึ่ง เซน ก็จะเหลือ สาม เซนนะคะ ตอนนี้ช่องเราก็จะเหลืออยู่ สาม เซน เมย์ก็จะพับกลัดเข็มหมุดโดยรอบเลยค่ะ ทำไซส์ประมาณนี้นะ สาม เซนโดยรอบเลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ขนาดยางยืดที่เราต้องการใส่นะคะ แล้วก็เราอยากใส่กี่เส้นนะ เมย์ใส่ ศูนย์จุดห้า เซน เมย์ใส่อยู่ สี่ เส้นค่ะ อันนี้นะเราจะเหลือช่องว่างไว้ตรงนี้ สำหรับใส่ยางยืดเนาะ แล้วเราก็จะไปเย็บโดยรอบเลยค่ะ เมย์เย็บตรงนี้ก่อนนะ เย็บปิด แบบเย็บให้มันเป็นช่องก่อนเนาะ อันแรก เย็บโดยรอบเลยค่ะ เย็บชิดๆกับตรงรอยพับนะคะ เราเย็บวนมาอีกฝั่งนึง เนี่ย อย่าลืมเว้นช่องว่างไว้สำหรับสอดยางยืดด้วยนะคะ เมย์เอาเข็มหมุดกลัดไว้เป็นจุดเนาะ จะได้ไม่ลืม เนี่ยค่ะ เมย์มาร์คชอล์กสีเหลืองไว้เป็นจุดที่เราจะหยุดเนาะ หลังจากนั้นเมย์ก็จะเย็บเป็นช่องสอดยางยืดนะคะ เพิ่มเติม อันนี้ก็หนึ่งช่อง เมย์ก็เย็บขนานมากับขอบผ้าเลยค่ะ ให้กว้างพอที่ยางยืดเราจะใส่เข้าไปได้นะ ของเมย์ยางยืด ศูนย์จุดห้า เซน เราเย็บสัก ศูนย์จุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราเย็บมาอีกฝั่งนึงจนถึงรอยชอล์กตรงนี้นะ เราจะหยุดที่รอยชอล์กนะคะ เนี่ยค่ะ หยุดตรงนี้ เราจะได้มีช่องว่างสอดยางยืด เส้นที่สอง แล้วก็เย็บขนานกันไปค่ะ นี่นะ พอเมย์เย็บเส้นนี้เสร็จ เมย์ก็จะเย็บอีกหนึ่งเส้นนะคะ ช่องเมย์ก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องใส่ยางยืดสี่เส้น อันนี้นะ เดี๋ยวเมย์จะเย็บเส้นนี้อีก เนี่ยค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วได้แบบนี้นะ ของเมย์ก็จะได้สี่ช่องแบบนี้ ที่เมย์จะใส่ยางยืด ศูนย์จุดห้า เซนค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ ส่วนอีกฝั่งเนาะ อีกฝั่งเนี่ยเมย์ใส่ยางยืดสองเส้นค่ะ เมย์ก็พับเหมือนกัน แต่ว่าความกว้างของช่องอันเนี้ย เมย์ทำประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ขนาดยางยืดที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเราใช้เส้นใหญ่เราก็เย็บช่องเดียวก็ได้ อันนี้นะเมย์เย็บเสร็จละ หลังจากนั้นเราก็จะเอายางยืดนะคะ มาสอดกับกิ๊บติดผมแบบนี้ ความยาวยางยืดเมย์ใช้ ยี่สิบสาม นิ้ว แล้วเมย์ก็สอดเข้าไปในช่องเลยค่ะ ค่อยๆดันกิ๊บเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ส่งยางเข้าไป ดันเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงดึงยางไปด้วยนะคะ ดึงยางยืดเยอะนี้ก็เล่นเมื่อยข้อมือเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้มันทะลุมาอีกฝั่งนึงเลยนะ ของช่องที่เราเว้นไว้นะ นี่นะคะ พอทะลุออกมาแบบนี้ดึงออกมาเลยค่ะ ดึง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  ดึงออกมาแล้ว หาปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ หาปลายอีกด้านหนึ่งของยางยืด เอาปลายมาซ้อนกันค่ะ ปลดกิ๊บออก เอากิ๊บออกได้แล้วค่ะ นี่นะ เราก็จะไปเย็บอันนี้ค่ะ เย็บยางยืดติดกันนะคะ เมย์เอาเข็มปักลงไปก่อน แล้วค่อยเอาตีนผีลงตามค่ะ แล้วก็เมย์เย็บเส้นตรง แล้วก็ย้ำถอยหลังนะคะ นี่นะ พอเราเย็บยางยืดติดกันเสร็จแล้ว เมย์ก็จะดึงยางยืดให้มันเข้าไปข้างในเนาะ ผ้าจะได้ไม่กองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสอดยางยืดนะคะ แล้วก็เย็บแบบนี้ให้หมดทุกเส้นเลย เนี่ย เมย์สอดแล้วกลัดเข็มไว้ก่อน แล้วก็เมย์ก็สอดอีกเส้นนึง เนี่ยนะ เมย์ก็ค่อยๆดันกิ๊บ อันเนี้ยผ้ามันจะเริ่มแบบย่นๆแล้วเนาะ เราก็ค่อยๆดันนะคะ แล้วก็ดึงดึงดึง เนี่ยดึง <laughs> ค่อยๆดึงนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ตรงนี้เมย์ก็หาอะไรฟังเพลินๆค่อยทำนะคะ นี่นะ พอเราได้หมดแล้วแบบนี้ เราก็จะเย็บยางยืดติดกัน เหมือนที่เราเย็บเส้นเมื่อสักครู่เลยค่ะ เย็บ เย็บยางยืดทุกเส้นเลยนะคะ ติดกันโอเค พอเราเย็บติดกันหมดแล้ว เราก็ดึงยางยืด เมย์จะพยายามดันรอยเย็บนะคะ เข้าไปข้างในนะ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บปิดช่อง นี่นะ เราเย็บปิดช่องที่เราเปิดไว้สลับสอดยางยืดค่ะ เย็บตามรอยเดิมนะคะ เย็บต่อลงมาเลย เอามือกดๆไว้นะคะ หาตำแหน่งยางยืด อย่าเย็บโดนยางยืดนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงผ้าตึงๆ ใช้มือดึงผ้าตึงๆ แล้วก็เย็บ จนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงรอยชอล์กสีเหลืองที่เรามาร์กไว้นะ แล้วก็เย็บย้ำ โอเค เราก็จะเย็บแบบนี้กับทุกช่องเลยเวลาเย็บก็ดึงยางยืดด้วยนะ แล้วก็เย็บเป็นช่องช่องช่องค่ะ นี่นะเมเย็บเสร็จละ เย็บปิดเรียบร้อย ได้ลักษณะนี้ ส่วนตรงนี้นะเมย์ก็สอดยางยืดสองเส้นค่ะ แล้วก็เย็บเหมือนกัน วิธีการทำเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่อันนี้เราทำแค่สองเส้น ก็จะง่ายกว่าหน่อยนึง ตัวเสื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่สบายมากเลยนะคะ ตัวนี้เวลาใส่ก็บิดบิดบิดให้มันเข้ารูปหน่อยนะคะ
เสื้อเกาะอกของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายใส่สบายมากเลยค่ะ ดูสิ ยืดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใครอยากทำก็ลองทำดูนะคะ ใครมีคำถามคอมเมนต์คำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไม่ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ